นักเรียนครับวันนี้เรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้มุ่งสู่มหาลัยขอนแก่นกันต่อนะครับวันนี้เรามาเรียนเรื่องสมดุลต่อการหมุนครับนักเรียนครับ นักเรียนต้องคงเข้าใจมาแล้วว่าสมดุล สมดุลคืออะไรนะครับสมดุลคือการที่วัตถุไม่เปลี่ยนสภาพไปจากเดิม ถูกไหมครับนักเรียนครับอันนี้เราพูดกันไปแล้วนะครับว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลคือวัตถุไม่เปลี่ยนสภาพ ไปจากเดิม นะครับคือถ้าอยู่อย่างไรเดิมอยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นเขาถือว่ามันอยู่ในสภาพสมดุลนะครับทีนี้เราวันนี้เรามาเรียนเรื่องสมดุลต่อการหมุนแต่ก่อนที่จะพูดถึงสมดุลต่อการหมุนเราจะมารู้จักว่าทำไมวัตถุจึงหมุน นะครับเรียนครับวัตถุหมุนเพราะอะไร นะครับ เรามารู้ว่าทำไมวัตถุจึงหมุนเรียนครับวัตถุหมุนเพราะมีปริมาณปริมาณหนึ่งมากระทำครับ วัตถุจึงหมุนครับ ปริมาณนั้นคืออะไรก็คือโมเมนต์ของแรงครับเรียนครับ โมเมนต์ของแรงนักเรียนครับโมเมนต์ของแรงคือปริมาณที่มาทำให้วัตถุหมุนครับ โมเมนต์ของแรงครับ ทีนี้ถ้าถามว่าโมเมนต์ของแรงคืออะไรก็คือปริมาณปริมาณหนึ่ง ที่ นำเอาขนาดของแรงที่มากระทำ คูณกับระยะทางจากจุดหมุน ไปยังแนวแรงอย่างตั้งฉากครับ นั่นก็คือกรอบข้างล่างนะครับเรียนครับกรอบข้างล่างนี้ก็คือโมเมนต์ของแรง จะมีค่าเท่ากับขนาดของแรงคูณกับระยะทางจากจุดหมุน ไปยังแนวแรงอย่างตั้งฉากครับทีนี้เราไปดูตัวอย่างข้างบนครับเรียนครับสมมุติว่าวัตถุนี้วัตถุ ยาวๆเนี่ยฮะ นั่นเองครับมีจุดหมุนสมมุติเราเราทำจุดจุดหนึ่งไว้ที่ ตรงประมาณกลางๆนะฮะเป็นจุดหมุนหรือจุดฟันค่ำนะครับจุดฟันค่ำนั่นก็คือจุดหมุนตรงเนี้ยถ้าเราจะให้จุดนี้เป็นจุดหมุนแล้วเราเอาแรง ภายนอกแรงหนึ่งสมมุติว่าแรง F นะครับก็คือแรงสีแดงๆเนี้ยมากระทำต่อวัตถุนี้ในลักษณะทำปลายด้านขวา ถ้าถามว่าแน่นอนเวลาแรงนี้มากระทำต่อวัตถุนี้ ที่ปลายด้านขวาปั๊บวัตถุก็จะหมุนถูกไหมครับเรียนครับวัตถุก็จะหมุนตามแนวแรง ก็คือจะหมุนไปทางลงทางขวาเนี่ยก็คือถือว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาถูกไหมครับเรียนครับทีนี้ ถ้าถามว่าแรง F มากระทำต่อวัตถุ ทางด้านปลายขวาแล้วเกิดโมเมนต์เท่ากับเท่าไหร่ทำไมวัตถุจึงหมุนเพราะมันมีปริมาณปริมาณหนึ่งเกิดขึ้นเนื่องจากแรงมากระทำครับ แรงนี้ ทำให้เกิดโมเมนต์คุณครูสมมุติว่า M ห้อย F คือโมเมนต์ของแรง F ก็จะ มีค่าเท่ากับขนาดของแรง F นักเรียนครับคูณกับระยะห่างจากจุดหมุน ไปยังแนวแรงอย่างตั้งฉากคุณครูก็ลากไปตามคานถูกไหมฮะไปตามคานเนี้ยวัตถุเนี้ย นะฮะไปตั้งฉากกับแนวแรงสีแดงนะครับแนวแรงสีแดงอยู่ในแนวดิ่งครับตัวนี้ก็ลากนอนไปก็ต้องฉากกันสมมุติระยะนี้เท่ากับระยะ R เราก็เลยเอา F คูณ R เรียนครับเอา F คูณ R แล้วโมเมนต์ก็จะมีหน่วยเป็นนิวตัน นิวตันนี่ตามเมตรนะไอ้ตาม F นะครับแล้วก็ R ก็คือระยะเป็นเมตรก็โมเมนต์ของแรง F ก็จะเท่ากับหน่วยจะออกมาเป็นนิวตันเมตรนักเรียนครับนั่นก็คือตรงนี้นักเรียนครับจะเป็นนิวตันเมตร อันนี้คือหน่วยนะครับนี่นะครับคูณกันออกมาแล้วจะเป็นนิวตันเมตร อันนี้คือหน่วยของโมเมนต์ของแรงนักเรียนครับถ้าถามว่าโมเมนต์ของแรงมีหน่วยเป็นอะไรนิวตันเมตรครับเพราะเอาแรงคูณระยะ นะเอาแรงคูณระยะทาง ก็เลยออกมาเป็นนิวตันเมตรโอเคไหมครับเรียนครับนี่ก็คือนักเรียนจะต้องหาโมเมนต์ของแรงให้เป็นก่อนที่จะไปคำนวณเกี่ยวกับสมดุลต่อการหมุนครับนี่เรานักเรียนครับเราไปดูสมดุลต่อการหมุน เราไปดูสมดุลต่อการหมุนว่าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนคือวัตถุอยู่ในสภาพอย่างไร นักเรียนคงจำได้ได้แล้วว่าสมดุลคือวัตถุไม่ไม่เปลี่ยนสภาพ ถ้าวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลคือวัตถุไม่เปลี่ยนสภาพไปจากเดิมนั่นก็คือถ้าสมดุลต่อการหมุนก็คือวัตถุอยู่ในสภาพ ไม่หมุนครับ คือเดิมไม่หมุนก็ไม่หมุนต่อไป ฉะนั้นวัตถุที่อยู่ในสภาพไม่หมุน ก็ถือว่าวัตถุไม่เปลี่ยนสภาพไปจากเดิม หรือถ้ามันหมุนอยู่ เราก็เช็คอัตราการหมุนของมันถ้าอัตราการหมุนของมันคงตัว ถือว่ามันอยู่ในสภาพสมดุลต่อการหมุนครับครับแต่ถ้าอัตราการหมุนมันเปลี่ยน เราถือว่าไม่สมดุล ฉะนั้นถ้าถามว่าอัตราการหมุนคือยังไงครับ อัตราการหมุนคือ จำนวนรอบต่อวินาทีหรือจำนวนเรเดียนคือมุมนะฮะมุมหน่วยเป็นเรเดียนต่อวินาทีก็ได้เราจะคิดเป็นรอบต่อวิก็ได้ว่าถ้าในเวลาหนึ่งวิ หรือทุกๆหนึ่งวิ มีจำนวนรอบ หรือหมุนได้จำนวนรอบเท่าเดิม ทุกๆวินาทีหมุนได้จำนวนรอบเท่ากันเท่ากันตลอดเราถือว่าอัตราการหมุนคงตัว นะครับหรือเราอาจจะคิดมุมว่าทุกๆหนึ่งวินาที ได้มุมหมุนไปได้มุมเท่า เท่ากันตลอดเวลาเท่ากันทุกวินาทีเราถือว่าอัตราการหมุนคงตัว นี่คือถือว่าวัตถุอยู่ในสภาพที่ สมดุลต่อการหมุนครับเรียนครับทีนี้ถ้าเรามาดู วัตถุหรือคานสี แสดสี นี่นะฮะนักเรียนครับมาดูว่าคานเนี้ยว่ามีแรงมากระทำ นะครับคุณครูสมมุติว่าแรง F กระทำ เห็นครับแรง F กระทำ เราเห็นว่าแรง F กระทำเนี่ย อยู่ทางด้านปลายซ้ายสมมุติว่าจุดหมุนอยู่ประมาณกลางๆนะครับจุดหมุนอยู่ตรงนี้นะครับจุดหมุนอยู่ตรงนี้ ทีนี้ถ้าถามหาโมเมนต์ของแรง F เนี่ยครับโมเมนต์ของแรง F โมเมนต์ของแรง F โมเมนต์ของแรง F ก็เอาขนาด ของแรง F ถูกไหมครับเรียนครับคูณกับระยะห่าง จากจุดหมุนไปยังแนวแรง F คุณครูก็เช็คเขียนระยะไว้ให้แล้วนะครับว่า ระยะจากจุดหมุนไปยังแนวแรง F เนี่ย ก็ ระยะ x นะครับคุณครูทำไว้ให้แล้วฉะนั้นก็นักเรียนก็เอาขนาดของแรง F คูณกับ x ครับเรียนครับคูณกับ x กี่นิวตันเมตรก็ออกมานะครับอันนี้เป็นสมมุติเป็นตัวแปรก่อนนะครับและขณะเดียวกันนักเรียนครับโมเมนต์ของแรงอีกแรงหนึ่งที่ทำทางด้านขวานะครับก็คือแรง P ถ้าเราจะหาโมเมนต์ของแรง P เราก็เอาขนาดของแรง P ถูกไหมครับนักเรียนครับคูณกับระยะห่าง จากจุดหมุน ระยะห่างจากจุดหมุน นะครับไปยังแนวแรง P คุณครูก็ ทำระยะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าการใช้ปากกา ตรงนี้อาจจะลำบากนิดหนึ่งนะครับเรียนครับก็เลยใช้พยายาม ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วระยะนี้ระยะห่างจากจุดหมุนไปยังแนวแรง P สมมุติว่า y คุณครูก็เอา P คูณ y เรียนครับทีนี้นักเรียนสังเกตครับว่าโมเมนต์ของแรง F กับโมเมนต์ของแรง P เนี่ยเราจะเห็นว่ามันเป็นโมเมนต์ที่มาทำให้วัตถุหมุนคนละทาง นักเรียนสังเกตแรง F สิครับมันจะทำให้โมเมนต์หมุน ลงมาทางนี้ถูกไหมครับหมุนลงมาทางนี้ซึ่งหมุนลงทางนี้เราถือว่าเป็นหมุนทวนเข็มนาฬิกาถูกไหมครับเรียนครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาอ่าแสดงว่าโมเมนต์ของแรง F เนี่ย โปเป็นโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกาอ่าทีนี้ถ้านักเรียนมาสังเกต แรง P ซึ่งกระทำทางด้านขวาของจุดหมุนมันก็จะทำให้ คานนี้หมุนลงทางนี้ถูกไหมนักเรียนครับก็จะหมุนตามเข็มนาฬิกาถูกไหมฮะนั่นก็แสดงว่าโมเมนต์ของแรง P ก็คือโมเมนต์ ชนิดตามเข็มนาฬิกานะครับนักเรียนอย่าลืมว่าโมเมนต์มีอยู่สองชนิดคือชนิดทิศทวนเข็มนาฬิกากับชนิดทิศตามเข็มนาฬิกานะครับนักเรียนครับทีนี้เราจะเห็นว่าโมเมนต์สองตัวนี้คนละทิศกันถือว่าเป็น โมเมนต์ ชนิดตรงข้ามกันนะครับคือชนิดทิศทวนกับชนิดทิศตาม ทีนี้ถ้าสมมุตินะครับเรียนครับว่าโมเมนต์ของแรง F กับโมเมนต์ของแรง P เนี่ย ขนาดเท่ากัน คุณครูสมมุตินะว่าสมมุติว่า F คูณ x ออกมาแล้วได้เลขตัวหนึ่ง P คูณ Y ก็ออกมาแล้วได้เลขเท่ากับ F คูณ X ได้ขนาดเท่ากัน นักเรียนรู้ไหมว่าวัตถุนี้จะหมุนไปทางไหน อ่าแสดงว่าวัตถุก็ไม่หมุนถูกไหมครับเรียนครับเพราะ ว่าเพราะโมเมนต์ตัวหนึ่งจะ ให้หมุนทวนอีกโมเมนต์ตัวหนึ่งจะให้หมุนตามแต่ ปริมาณเท่ากัน นะโมเมนต์สองตัวนี้ขนาดเท่ากันเมื่อขนาดเท่ากัน มันก็หักล้างกันนะครับมันก็หักล้างกันหรือเราเรียกว่ามันรวมกัน รวมกันแบบเวกเตอร์ครับ ก็เลยหักล้างกันเพราะว่าชนิดที่ทวนกับชนิดที่ตามถือว่าเป็น เวกเตอร์คนละทิศก็หักล้างกันรวมกันเป็นศูนย์ได้ถ้าขนาดเท่ากันทีนี้ถ้าซิกมาเวกเตอร์ m เท่ากับศูนย์เนี่ยเราถือว่าวัตถุจะไม่หมุนถ้าไม่หมุนก็แสดงว่าอยู่ในสภาพที่ไม่หมุนถือว่าอยู่ในสภาพที่สมดุลต่อการหมุนถูกไหมครับหรือถ้าเราจะมาวิเคราะห์เมื่อกี้ก็คือการที่มันจะรวมกันเป็นศูนย์ก็เพราะว่าโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามถูกไหมครับนั่นก็คือเวลาเราจะนำไปใช้ในการ คำนวณเนี่ยเราจะเขียนอยู่ในรูป m ทวนเท่ากับ m ตาม เพื่อการสะดวกในการคำนวณนักเรียนครับนี่ก็คือ เราจะต้องจำสมการนี้เพื่อเอาไปสอบเรื่องสมดุลต่อการหมุนก็เป็นสมการเดียวเท่านั้นเองนะครับจำไม่ยากจำให้ง่ายจำให้ได้นะครับก็คือสมดุลต่อการหมุนจะอยู่ในสภาพที่วัตถุไม่หมุนนะครับหรือหมุนด้วยอัตราการหมุนคงตัวหรือ ซิกมาเวกเตอร์ m เท่ากับศูนย์ หรือจำเพื่อเอาไปคำนวณก็คือโมเมนต์ทวนเท่ากับโมเมนต์ตามนั่นเองครับทีนี้เราไปทำข้อสอบเข้ามหาลัยนะครับเข้ามหาลัย ซึ่งในเรื่องนี้อาจจะข้อสอบเข้ามหาลัยขอนแก่นอาจจะมีจำนวนข้อไม่มากคุณครูก็เลยหาข้อสอบที่เป็นข้อสอบ ทั่วประเทศรวมทั้งทั่วประเทศนี้ก็คือข้อสอบแพทสองหรือข้อสอบ เข้ามหาลัยสมัยก่อนเรียกเอนทานนะครับข้อสอบเอนทานมาให้นักเรียนได้ฝึกทำจำนวน หกข้อนักเรียนครับเราไปดูข้อสอบกันนะครับ